ลูกค้าแวะมาซื้อไก่ ขอไก่เนื้อแน่นๆ ไปทำกับข้าวให้ลูกกิน เพราะไม่รู้เลยว่าข้างในมันซ่อนอะไรไว้ ในบ้านหลังเล็กแม่ต้มซุปไก่ให้ลูกกินด้วยความตั้งใจ กล้ามเนื้อไก่ดูแน่นเต็มหม้อกลิ่นหอม ไม่มีใครล่วงรู้ว่านี่คือซุปที่อันตรายที่สุดในชีวิต กลางดึกเสียงอาเจียนดังไปทั่วบ้าน ลูกวัยหกขวบตัวร้อนหน้าซีด ครอบครัวรีบพากันไปโรงพยาบาลด้วยหัวใจที่สั่นกลัว หมอแจ้งผลตรวจพบสารฟอร์มาลีนในอาหารที่กินเข้าไป เด็กแพ้อย่างรุนแรง ต้องนอนดูอาการในห้องฉุกเฉิน พ่อเด็กโทรกลับไปที่ร้านด้วยความโกรธจัดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความคับแค้นและห่วงลูก คุณขายของแบบนี้ได้ยังไงลูกผมป่วยเพราะคุณนะ ป้าอิ่มพยายามบ่ายเบี่ยงโยนความผิดให้ร้านอื่น สีหน้าเครียด แต่ยังไม่ยอมรับผิดร้านอื่นก็ขายนะอย่ามาโทษฉันคนเดียว วัยรุ่นในหมู่บ้าน แอบถ่ายขณะป้าอิ่มฉีดน้ำเข้าเนื้อไก่ ภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นถูกเก็บไว้แบบชัดเจน มันคือหลักฐานที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง คลิปหลุดกลายเป็นไวรัลในชุมชนภายในค่ำคืน แม่ค้าในตลาดเริ่มซุบซิบพูดถึงกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ นั่นไงร้านที่ฉีดน้ำใส่ไก่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าตรวจร้านทันที พบสารฟอร์มาลีนตกค้างในเนื้อไก่หลายตัว คุณละเมิดกฎหมายอาหารต้องระงับการขายทันที ชาวบ้านกว่า สิบ คนรวมตัวกันที่สถานีตำรวจ ยื่นชื่อฟ้องแม่อิ่มฐานจำหน่ายอาหารอันตราย เราซื้อเพราะไว้ใจไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ ลูกสาววัย สิบสี่ ร้องไห้น้ำตาไหลไม่หยุด เธอกลัวว่าแม่จะต้องติดคุกจริงๆ แม่หนูกลัว แม่จะหายไปจากหนูใช่ไหม แม่อิ่มนั่งเงียบ ก้มหน้าในมุมหนึ่งของโรงพัก ไม่มีใครข้างกายมีเพียงความเงียบและน้ำตา เธอพึมพำเบาๆ ฉันมันโลภทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว กำไรที่ได้จากการหลอกลวงอาจกลายเป็นบาปติดตัวไปตลอดชีวิต ความซื่ออาจไม่ทำให้รวย แต่คนโกงไม่มีวันอยู่ได้นาน เรื่องนี้ฝากไว้ให้คิด ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ช่องน้องถิงถิง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองจะไม่พลาดละครสนุกๆแน่นอนค่ะ